One, two. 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 สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัวนะครับเนาะ มื้อนี้ลูกน้องบอกว่างัวลุกบ่ขึ้นว่าซั่นว่า มาที่นี่ผมแนมมา สงสัยมันจะนอนทับหลังเจ้าของนะครับเนาะ เพราะว่าเบิ่งจากพื้นขี้งัวแล้วมันบ่เสมอกันนะครับเนาะ ผมสิปีนมันครับผม บ่รู้ว่ามันจะเห็นบ่ มันนอนทับหลังนะครับเนาะ เดี๋ยว มา มา เดี๋ยวแป๊บนึง One, two, three. One, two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 . ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว โอ้ เห็นเมื่อยเลย โอ้ เมื่อย เมื่อยคัก ให้เรามานอนนั่น Not everybody like this. ผมบอกว่าบ่แม่นทุกโตสิเป็นแบบนี้ ผมเดาเอาว่ามันนอนทับหลังนะครับเนาะ ตอนแรก ที่นี่ผมเลยย่างมาเบิ่งเนาะ ก็แม่นเป็นคือยังผมเว้า เพราะว่าพื้นนี่มันบ่เสมอกันนะครับเนาะ เพิ่งเปลี่ยนนั่นผานใหม่ โอ้ เมื่อยครับ ผมเมื่อยคัก โอเคแล้ว ที่นี่ท้องมันก็บ่ย่อย โอเค อุ่น You see the one cow coming. Okay? If the one cow coming here, you open there. Open the gate. Here you go, go. ตอนนี้ก็บ่มีปัญหาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ งัวนอนทับหลังนะครับเนาะ เบิ่งจากหม่องนี้ หม่องนี้ทางหลังมันสิต่ำกว่าทางขานะครับเนาะ ปัญหานี้โดนๆ เทื่อสิเกิดครับ โอเค open ตอนนี้มันก็บ่ได้มาตัวหนึ่งเนาะ เลยสิเอาไปเข้าคอกคืน โอเคครับ มื้อนี้ผมจะไล่เข้าไปรีดนมครับ เพราะว่านี่เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วครับ ผมเดาเอา <laughs> ถืกอีหลี ไป ย่างละ รีดอยู่แล้ว ต้องรีดละ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ท้องอืดนะครับ ไป ไปละไป อุ่น โอ้ inside. โอเค โอเว่น อุ่น Come here, you come here. จะเข้าไปรีดนมคืนนะครับ โอเคเนาะ Come, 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 come. โอเคนะครับ ส่ำนี้ครับ ผมสิขอต้อนงัวกันครับ นี่ลาก่อนครับ สวัสดีครับ